คำถามนี้เจอทุกปีนะครับ ก็คือว่าเรื่องเกี่ยวกับพวกแขนงเนาะแขนงใต้กิ่ง บางคนก็ตัดหลังจากโฉบสารไปแล้วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันนะครับ ก็สอยแขนงทิ้งเลย หรือบางท่านก็ปล่อยแขนงไว้นะครับโฉบสารทั้งในทั้งนอกทรงพุ่มโดนขนงแขนง แล้วก็ปล่อยไว้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผม ผมไม่ได้เอาออกนะ พวกแขนงนะนะครับ อืม ไม่ได้เอาออกวางไว้เลย พวกแขนงพวกนี้จนกว่าฟังดีๆนะครับ จนกว่าตุ่มตาดอกจะเริ่มชัดเจนประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของอ่าตามต้นหรือว่าตามแปลงนะครับ ค่อยสอยแขนงทีเดียวเลยเนาะเพราะว่าบางทีเราเราทำการสอยแขนงเร็วไปเนาะแล้วก็แล้วก็ช่วงนั้นนะมันมีเหมือนคล้ายๆพวกฝนน่ะยังไม่ทิ้งช่วงมากนะครับไอ้ตรงแขนงนี่แหละ นะครับมันจะเกิดการที่ว่ารัดขึ้นมาเนาะแทนที่ว่าพลังงานที่ว่าเราสะสมไปหลาย ๆ ครั้งเนี่ยจะไป ช่วยในการออกดอกเนาะก็เอาไปเลี้ยงพวกแขนงแทน ถ้ามันเกิดอาการที่ว่าแตก ของตาแขนงขึ้นมาเนาะประมาณนี้ผมก็เลยส่วนมากนะที่ที่ที่ว่าทำนะก็คือว่า เราจะไม่ค่อยแต่งแขนงนะครับ หลังจากโฉบสารเสร็จจนกว่าดอกหรือว่าไอ้พวกไอ้เนี่ยครับมันจะเป็นประมาณขยุ่มตีนหนูขึ้นมาเนี่ยเล็ก ๆ ประมาณนี้ครับค่อยแต่งทีเดียวเลย นะครับอันนี้อันนี้อันนี้สไตล์ส่วนตัวนะ เพราะว่าบางคนก็ทำไม่เหมือนกันนะครับ ลองไปปรับเปลี่ยนการใช้ดูเนี่ยคือเหตุผลหลักๆที่ผมยังไม่ได้แต่งแขนงนะครับ จนกว่าดอกจะชัดเจนนั่นเอง